มาก็เลยนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะพี่อ๊อฟ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ถูกกว่ารางวัลรางวัลที่เท่าไหร่แล้วคะพี่อ๊อฟค่ะ
จำไม่ได้เลยอะ <chuckles> แต่ว่าได้อีกนะ ไม่เป็นไร เรา เราพร้อมเดินมารับรางวัล เพราะว่ามันคือการการันตีว่ามีคนมองเห็นคุณค่าของงานที่ทำอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่บอกว่ายังได้อีกยังได้อีกสุดท้ายก็ได้อีกแล้ว เอออ่ะแต่สำหรับเอ่อรางวัลอันนี้หน่อยค่ะพี่
อ่ะโอเคครับ เอ่อ รางวัลผู้กำกับซีรีส์วายยอดเยี่ยมนะครับ เอ่อ ก็เป็นจริงๆจริงๆเพิ่งเดินทางกลับมาจาก Asian Television Award เมื่อ เมื่อตอนบ่ายนี้ ก็แอบลุ้นมาตลอดทางอะว่า เออ เออ เราจะได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะโอ้โห ฉันอุตส่าห์เดินทางกลับมานะ อะไรอย่างเงี้ย พอได้แล้วก็แบบ เออ ดีใจอะไรอย่างเงี้ยครับ ดีใจแล้วเห็นรายชื่อคณะกรรมการแต่ละท่านของ ของ ของรางวัลเนี้ย โห รู้สึกว่าแบบกว่าจะออกมาเป็นรายชื่อเราคงผ่านการเคี่ยวข้นกันมากๆ แล้วก็อีกสี่ท่านที่ได้เข้าร่วมอะครับ ก็ ก็เป็นทั้งคนที่เราดูผลงานเขา เอ่อ เป็นทั้งเพื่อนร่วมงานอีกคนนึงก็เป็นคุณครูอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการได้เสนอชื่อท่ามกลางสี่ท่านนั้นก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับ
ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ happy แน่นอน
ใช่ แล้วก็ถ้วยสวยด้วย
เออสวยมาก ขอขอย้อนไปรางวัลที่เพิ่งกลับมาด้วยได้ไหมคะ
ครับ ก็เพิ่งกลับมาจากอินโดนีเซียครับ เอ่อ รางวัล Asian Television Award ครั้งนี้นะครับ ก็ เอ่อ ได้รางวัล Edit Best Editing ยอดเยี่ยมจาก Last Twilight เหมือนกันครับ สิ่งที่ดีใจก็คือว่า เออ นอกจากตัวเราในฐานะผู้กำกับหรือว่าน้องๆนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ เอ่อ รางวัลเนี้ยมัน มันไปถึงทีมงาน ซึ่งอาจจะไม่บ่อย ไม่ ไม่บ่อยนักที่ เอ่อ รางวัลตัดต่ออะไรอย่างเงี้ย มัน มันจะไปได้รางวัลมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกดีใจเป็นพิเศษ พอได้รางวัลเสร็จก็เออส่งไปบอกทีมงานว่าเออได้แล้วนะ เขาดีใจ เพราะว่า เอ่อ คุณเอิร์ธคนตัดต่อคนนี้เขาตัดต่อให้ผมมาตั้งแต่เรื่องแรก day one ที่เราทำซีรีส์มา แล้วก็ตัดต่อมาทุกเรื่องเหมือนก็เป็นกำลังใจให้เขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าพี่อ๊อฟนี่ยังไม่หมดปีคิดว่าเดี๋ยวน่าจะต้องมีอีกแน่นอน
สาธุ เจอกันได้อีกครับ ก็ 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 ก็ลุ้นนะครับว่า ว่า เอ่อ งานเรามันจะไปเข้าตาคณะกรรมการที่จัดรางวัลอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ คือ คือพอเอาแค่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงก็ดีใจแล้วอะครับ
เรียกว่าฮอตกันแบบว่าตอนนี้ปีต่อปีต่อปีต่อปีเลยปีหน้าค่ะพี่
อืม ก็แถลงข่าว line up ไปแล้วเนาะ เออ ที่ ที่ผ่านมาก็ ก็จะเห็นว่างานชิ้นต่อๆไปที่กำลังจะทำเนี่ยครับ มันก็ ก็ค่อนข้างจะหลากหลายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันว่ามันจะออกมา เอ่อ เหมือนอย่างที่ทุกคนคาดหวังไว้ไหมอะไรเงี้ย
เสียงคือฮามากคือฮากันแบบโอ้โห
ใช่ไหม ก็เราเล่นโจทย์ยากด้วยแหละ ใช่ป่ะ มันก็อืม
เหมือนทุกคนเหมือนทุกคนแค่แบบไม่ใช่ว่าแค่คาดหวังแล้วรอคอยแต่พอด้วยเราเห็น pilot แล้วพี่อ๋อ
อืม
ยังไงบ้างคะ
มันยังไงล่ะเขาต้องถามคนดูว่าดูแล้วมันรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็ตื่นเต้นอยากให้เปิดกล้องเลย
จริงจริงๆอย่างที่บอกไปครับน้องยังต้องมีคิวที่อาจจะต้องเอ่อทำงานของตัวเองที่ที่ได้รับมอบหมายในปีผ่านๆมาอีกก็เดี๋ยวถ้าคิวลงตัวเมื่อไหร่ก็จะอัปเดตความคืบหน้ากันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าแสดงว่าก็คือเปิดปีหน้าได้เห็นแน่นอน
เอ่อยังตอบไม่ได้มีมีปีหน้ายังอยู่ในกระบวนการ
process
process ครับใช่ครับ
อ่าขอแอบกระซิบถามเรื่องที่พี่อ๊อฟไปโพสต์ทวีตรักแห่งสยาม
อ่าครับผม
อันนี้คือเป็นพี่อ๊อฟทำ
ก็จริงๆตอนเนี้ยครับก็ในฐานะที่เราเป็นคนเริ่มโปรเจกต์นี้มาเนาะเราเราก็อยากจะอยากจะดูแลมันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเอ่อมันยังอยู่ในกระบวนการ process ของมันอยู่ครับก็เอ่อยังแบบว่าไงดีอะเราจะเป็นคนดูแลโปรเจกต์นี้อย่างเต็มที่ที่สุดแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคอยอัปเดตไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าก็ทำกับพี่มาเดี่ยว
เอ่อจริงๆแล้วได้คุยกับมะเดี่ยวว่าเราอยากทำเรื่องนี้นะก็เจรจากันอะไรอย่างเงี้ยมะเดี่ยวก็น่ารักมากบอกว่าอุ๊ยเอาสิดีใจมากที่ติดต่อเข้ามาเพราะว่าเราอะอยากเห็นคนที่จะนำเอาเรื่องของโต้งมิวไปเล่าต่อใน generation ต่อไปในพศนี้ต่อไปมานานแล้วพอติดต่อเข้าไปมะเดี่ยวบอกว่าอู้ดีใจมากที่ติดต่อเข้ามาก็เลยแบบโอ้โหเป็นเป็นแบบ good choice มากที่ที่มาเจอกันพอดีอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบขึ้นหิ้งเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นหนังเปลี่ยนชีวิตใครหลายๆคน
ครับ เนาะเราด้วย
ยังไงบ้าง
มันเปลี่ยนชีวิตเราด้วยเพราะว่าวันที่ไปคุยกับมะเดี่ยวอะบอกว่ามะเดี่ยวรู้ไหมว่าเราดูเรื่องนี้ในโรงอะสามรอบแล้วก็พอมี part ที่น้องพีชมาทำเป็นละครเวทีเราก็ไปดูของที่ระลึกอะไรจากเรื่องนี้นี่ก็ซื้อทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยบอกว่าเออมั่นใจนะว่าเราจะดูแลมันอย่างดีที่สุดแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับมะเดี่ยวบอกว่ามีอะไรอยากให้ช่วยปรึกษาได้เต็มที่เลย
แล้วที่น้องโฟร์ทเขาไปแป๊บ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 อันนี้คือยังไงคะ
ทุกคน
มีแววไหมคะ
คืออย่างนี้พอดูว่าเราจะทำรักแห่งสยามใช่ป่ะน้องๆในค่ายเนี่ยก็ตื่นเต้นมากแล้วก็มีตื่นเต้นแบบตื่นเต้นส่วนตัว
ออกนอกหน้านอกตา
ตื่นเต้นหลังบ้านตื่นเต้นผ่านไลน์ส่วนตัวเราแต่โฟร์ทเขาเลือกที่จะตื่นเต้นออกใน
อ่า
X เลยทุกคนก็ฮือฮาไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ
เพราะว่าจริงๆแล้วพอมันเป็น musical ปุ๊บอะด้วยความที่แบบว่าตัวมิวเองอะก็เป็นเรื่องของดนตรีด้วยทุกคนก็บอกว่าเอ๊ะโฟร์ทกับเจมส์ก็น่าจะ
ครับ ครับใช่ครับ ความสนุกมันคือคาดเดากันไปก่อนตอนนี้คาดเดาอย่างที่บอกอ่ะไม่ใช่แค่โฟร์ทที่ตื่นเต้นมันมีอีกหลายคนตื่นเต้นแต่ว่าโฟร์ทนี่เขาชิงแสดงออกบนพื้นที่ไงคือความความน่ารักของโฟร์ทเขาก็หูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาเข้าจริงตอนนี้ยังอยู่ในกระบวนการพูดคุยแล้วก็พัฒนากันอยู่
เข้าตาไหมคะ ถ้าเป็นโฟร์ทในบทมิวสำหรับพี่ออฟ
ก็ดีนะแล้วก็มีอีกหลายๆคนจะบอกว่ามีอีกหลายคนที่ตื่นเต้นกับบทนี้มากอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพี่ออฟวางวางต้องกับมิวไว้ยังไงคะในยุคนี้ในยุคนี้
เอ่อหนึ่งนะต้องเป็นน้องคนที่เนาะเราทำ musical อะครับแน่นอนว่า skill พื้นฐานของการร้องเต้นอาจจะต้องแบบชัดเจนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มีแค่ภาพแรกภาพแรกก็คือน้องต้องเป็นคนที่มีศักยภาพในการร้องเพลงได้ดีอะไร
อ่าอุ้ย
ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคนเก่าคนใหม่ใดๆก็แล้วแต่
หมายถึงว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น อ่าอะไรคนที่เคยเห็นหน้าเห็นตามาแล้ว อาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้
ก็ได้มีโอกาส มีโอกาสทั้งหมด
เสียใจแล้วนะไอคนคอมเมนต์เนี่ยมันเสียใจแล้ว
มีโอกาสทั้งหมด
อ้า แต่ก็ จะได้ดูเมื่อไหร่
เอ่อคิดว่าปีหน้าจะอยู่ในกระบวนการของการ pre-production ครับ แล้วเดี๋ยวถ้าอย่างถ้ามีอย่างที่บอก น้องแต่ละคนยังติดคิวอีกเยอะมากโฟร์ยังไม่ได้สกาเลตยังอะไรอยู่อะไรเงี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็จะ
แต่พอเปิดตัวพี่ออฟปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะโดนทวงเลยนะคะเพราะเขารอเรื่องนี้กันมา
ตลอดไปเนาะตลอดเลยเออได้ทวงมาเถอะไม่เป็นไรเราก็จะอธิบายไปอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความที่รักแห่งสยามก็คือครบสิบเจ็ดปีไปเมื่อที่ผ่าน
ครับ
พี่ออฟสิบแปดปีเรา musical เลยไหม
นะน่าสนใจนะอุตส่าห์เพิ่งครบรอบไปแล้วก็ปีหน้าก็ถือว่าทุกอย่างอะจังหวะมันลงตัวอย่างดีเลย
มีจะชวนใครที่แบบเอ่อเป็นของเรื่องวงการมามีส่วนร่วมบ้างไหมคะ
อ๋อครับ ก็จริงๆมะเดี่ยวเองอะครับ ก็ออกตัวอาสาว่าอาจจะแบบขอเป็นที่ปรึกษาให้ถ้าสนใจหรืออยากให้เขาช่วยอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับมะเดี่ยวบอกว่าเต็มที่เลย
อ่าแล้วแต่ตัวละครเด่นๆอีกหลาย
ครับ
ๆ ตัวเลยพี่ออฟมีในใจบ้างยัง ไม่ว่าจะเป็น
จริง ๆแล้ว จริง ๆ แล้วหลัก ๆ เลยอะครับ อันเนี้ยความตั้งใจคือเปิดพื้นที่ให้น้องทุกคนที่มีความสามารถในค่ายอะได้มีโอกาสเข้ามาพูดคุย หรือเราอาจจะทำเป็น audition ของน้องๆภายในเรียกเข้ามาพูดคุยคนที่มี potential ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
โต้งกับมิวต้องมาก่อนไหมคะ
ต้องกับมิวมาก่อนครับต้องกับมิวต้องมาก่อน
อ่าลุ้นแล้ว
เขาจะประกาศรางวัล
โอเคนะคะ
ซีรีส์วายแห่งปีแน่เลย
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ออฟยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตค่ะ